เป็นทะเบียนรถยนต์56คันนะครับ
หืม
แล้วก็ รถยนต์ ปิกอัพแล้วก็รถยนต์ครับ ตรวจสอบครับ ครับและที่สำคัญครับจากฐานข้อมูลนั้นเราก็พบ สารที่ดินนะครับเป็นการตรวจสอบนะครับแล้วพบ ระบบ ของการปล่อยกู้นอกระบบนะครับซึ่งมีฐานข้อมูลว่า ที่กู้หนี้นอกระบบและมีหลักฐานเกี่ยวกับที่ดินมาเป็นประกันไว้นั้นจำนวน 300 รายครับส่วนรายละเอียดจะได้ตรวจสอบกันต่อไปว่ามีใครบ้างที่มากู้หนี้นอกระบบแล้วเอาที่ดินมาฝากไว้ที่นี่ครับนอกจากนั้นก็ยังค้นพบ สัญญากู้ยืมเงินต่างๆนะครับซึ่งสัญญากู้ยืมเงินนั้นก็เห็นครับว่ามีการ เมื่อกี้ของผู้เสียหายที่แจ้งความไว้นะครับจากการสอบสวนปากคำเมื่อเช้านี้บอกว่ากู้หนี้ไปประมาณ 250,000 บาทแต่ปรากฏว่าพอในสัญญาแล้วกลายเป็น 370,000 บาทอย่างกรณีนี้เราต้องไปตรวจสอบว่าเหตุใดจึงลงตัวเลขไว้เกินกว่าจำนวนที่กู้จริง และมีบางสัญญานะครับที่ไม่ได้กรอกตัวเลขของมันแต่ผู้กู้ได้เขียนชื่อเป็นที่เรียบร้อยครับตรงนี้ครับอันตรายครับหากผู้กู้ไปเติม
ตัวเนี้ยที่ติดหน้าเมื่อกี้เนี้ย
ผู้
พ่อ
ไปฟ้องร้อง
แต่นี่อยู่นี่
อยู่ไหนนะ
มันจะ
จากการ
ไม่เจอพ่อแล้ว
ตรวจสอบรายละเอียดต่อไปครับ ขอประชาสัมพันธ์ครับใครที่ กู้ แล้วดอกเบี้ย
เอาไปตรวจสอบ
เป็นของกฎหมายผู้กำหนดนะครับแล้วก็ถูก บังคับ ให้ ที่นะครับ ที่ เพื่อจะได้ดำเนินการ ให้กับผู้เสียหาย ที่รออยู่ต่อไปครับ ที่
ชื่อ
เดี๋ยวนี้ไปกับ แล้วก็นี่นะเดี๋ยวผมประสานให้แล้ว ให้ ประสาน
เป็น ในมิวตันนี่เป็นตัวดำตัวลายพราง ให้เป็นตัวลายพรางมากกว่า ตัวลายพราง
เดี๋ยวผมให้เขาเอาเอกสาร ดูเลยนะครับว่าปืนเขากระบอกนี้ เอกสารกทนี้เท่านี้ปืนกระบอกไหน ของเราดูตรงใส่ลังของเราดูตรงใส่ลัง ดูตรงใส่ลังแล้วก็ยกมา แล้วก็ใส่ เพื่อตรวจสอบ แล้วก็ส่งเข้าทำบัญชีแนบท้าย เข้าไปแล้ว
ขออนุญาตนะครับ ระวัง
ลูกโม่ด้วย แต่อันนี้ชิป ถ้าหา2528เจอจะมีชิป
38
ชิป38อ่ะ2528กระบอกเลย
นี่ครับเอาสองแปดนะ
เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าข้อหาอะไรบ้างนะครับ
ได้ครับได้ครับ 38 2 นิ้ว ชิปอ่ะ
โทษ
เหยียบสายเหยียบสาย
อันไหนเนี่ย
จะได้ทุกยาวกล้อง ตัวนี้
อันไหน อันไหนที่ตรวจแล้วดูแล้ว ฟังนิดนึง
เรียกเกินอีก3
อันไหนที่ตรวจนี่
ป๊อกมาไหนป๊อก
โอเค
ครับผม
เวลาพูดฟัง อันไหนที่ตรวจแล้วเนี่ยกทหรือกทอะไรเนี่ย มันดูเป็นรอย
ต่อ
ต่อเท่าไหร่ เน้นไว้หน่อยไม่ต้องบอกด้วยต้องบอกทันที หรือทะเบียนไม่ตรงหรือดูแล้วเป็นพิรุธบอก
เน้นเรียกภาษีอากรใช่ไหม
ได้
เร็วเร็วเรียกเกินที่กฎหมายกำหนด
นี่ นี่อย่างนี้
ไม่เกิน2 ปีปรับไม่เกิน200,000 บาท
นั่นมัน3 ปีเนี่ย
10 ปี ครับจากการตรวจค้นวันนี้นะครับสำหรับผู้ที่ ครอบครองอาวุธปืนนะครับ โดยที่ไม่เป็นปืนที่ของผู้อื่นนะครับเรียกว่า ครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ ก็จะมีความผิดตามพระราชบัญญัติอาวุธปืนนะครับซึ่งมีอัตราโทษจำคุก จำไม่ได้10 ปี และปรับ
ผมถือไว้ครับ
มีเหตุ
นายสังคมอยู่อันนี้ฮะอันนี้กระบอกนี้ครับนายสังคมกระบอกแรกนี้
ใช่
แล้วก็
เนี่ยนายสังคม ปืนยาวไอ้เอาไปแล้วนี่
เดี๋ยวผมจะทำบันทึก
ครับน้องเดี๋ยวเงียบเสียงนิดก่อนนะ ครับสำหรับ ผู้ที่ครอบครองอาวุธปืนโดยไม่รับอนุญาตนะครับก็มีอัตราโทษนะครับตามพระราชบัญญัติอาวุธปืนนะครับจำคุกไม่เกิน10 ปีปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับสำหรับกรณีที่ เรียกดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดนั้นมีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน2 ปีหรือปรับไม่เกิน 200,000 บาทนะครับหรือทั้งจำทั้งปรับสำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพในการปล่อยเงินกู้นอกระบบ แล้วก็ไม่ได้เสียภาษีนะครับจะมีความผิดตามพระราชบัญญัติ จะมีความผิดตามประมวลกฎหมายรัษฎากรมาตรา 37 นะครับซึ่งมีอัตราโทษจำคุกตั้งแต่ 3 เดือนถึง 7 ปีและปรับตั้งแต่ 2,000 บาทถึง 2,000 บาทถึง 200,000 บาทครับซึ่งมีอัตราโทษจำคุก ตั้งแต่ 3 เดือนถึง 7 ปีและมีอัตราโทษปรับ 2,000 ถึง 200,000 บาทครับและในขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อที่จะขออนุมัติจับกุมออกหมายจับในส่วนที่ความผิดอื่นๆอยู่ครับแต่สำหรับในข้อหามีอาวุธปืนในความครอบครองไม่ได้รับอนุญาตนั้นจะจับกุมผู้ต้องหาดำเนินคดีในทันทีครับ
แต่เพิ่มเติมไหมไม่มีนะ
นิดหนึ่งผู้ใดที่เป็นผู้เสียหาย
อ๋อ
ครับสำหรับผู้เสียหาย ที่เคยกู้ยืมเงินแล้วก็ถูกเรียกดอกเบี้ยเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนดหรือว่าถูกบังคับชำระหนี้โดยการให้โอนรถ จักรยานยนต์รถยนต์หรือให้โอนที่ดินไปโดยไม่เป็นธรรมนะครับก็ให้รีบมาแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรปราณบุรีได้ณขณะนี้ครับขณะนี้ทีมพนักงานสอบสวนทั้งจังหวัดมาช่วยระดมรับแจ้งความร้องทุกข์กับผู้เสียหายอยู่ครับก็ขอเชิญครับขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อจะขออนุมัติจับกุมออกหมายจับแล้วก็เพื่อที่จะคืนความเป็นธรรมให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเสียหายต่อไปครับ
ใช่ นี่ผมก็บอก
อันนี้เขาแยกครับอันนี้แยกไม่ได้เจอ
งั้นเดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้นจะเจอผู้เสียหายนั่งรอเยอะเลยแล้วก็
อ้าวว่าเดี๋ยวจะมีมาเป็นร้อยคนที่จะข่าวออก
แค่ไป
ไปครับผมไม่หวังนะ
สาวัตร สาวัตรเรา รีบมาคุณตั้ม
นัด
ยัง
นั่น
และทีมสอบสวนทำเสร็จสิ้น
เดี๋ยวแป๊บ
กลับยังเที่ยวอยู่ พี่สังคมนะ
อันนี้เดี๋ยวให้ใคร
ถือของกระบอกเนี่ย